ต่อจาก EP ที่ผ่านมาครับจะเป็นวิลล่า Type A หลังนี้จะเป็นวิลล่า Type B ครับจะเล็กลงมาครับทุกคนขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 227 ตารางเมตร ขนาดที่ดินอยู่ที่ 156 ตารางวา ห้องนี้จะเป็นห้องนอน master ครับสามารถเดินออกไปทางด้านนอกได้เลยครับ และทางด้านนี้นะครับจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งเขาค่อนข้างที่จะกว้างขวางครับมีครัวให้แบบนี้เลยครับเป็นครัวฝรั่งครับมาพร้อมด้วยการตกแต่งที่ครบครัน decoration ที่สวยงามโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับครอบครัวครับและก็ห้องนั่งเล่นชิลๆนั่งอ่านหนังสือจิบชากาแฟกับครอบครัวครับการตกแต่งดูหรูหรามีสไตล์มากๆเลยครับทุกคน และจะมีอีก 2 ห้องนะครับอยู่ทางด้านนี้ครับ ห้องนี้นะครับก็สำหรับลูกๆได้ครับ เพราะว่ามีประตูกั้นอะไรทุกอย่างเรียบร้อยเลยครับ ห้องไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กครับ ส่วนห้องนอนสุดท้ายนะครับ สามารถที่จะเดินออกไประเบียงทางด้านนอกและก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวสวนสวยๆเลยครับทุกคน ท่านใดสนใจนะครับ โทรหาเราได้เลยนะครับ และ PrimeRealtyexclusive ของเราจะดูแลเป็นพิเศษเลยครับ ราคานะครับอยู่ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลังหนึ่ง EP หน้าครับ สวัสดีครับ